ท่านทราบได้ยังไงคะว่าดิฉันเข้าโรงพยาบาล
อ๋อ คุณมลิศเข้าไปบอกที่บ้านน่ะ
เหรอคะ
อือฮึ ตอนนี้เขากลับเมืองไทยไปแล้วนะ ไม่ทราบว่าคุณรู้หรือยัง
ก็เพิ่งทราบจากท่านนี้แหละค่ะ
แต่ว่าพอเสร็จงานแล้วก็คงจะรีบกลับมาเนี่ย
แล้ว ท่านเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ เรื่อยๆนะ ตั้งแต่ คุณลาออกมาเนี่ยผมก็ เหงาหน่อยเพราะว่าไม่มีเพื่อนคุย เออนี่หมอเขาบอกว่าคุณจะกลับบ้านได้เมื่อไหร่เนี่ย
ยังไม่ทราบเลยค่ะแต่ก็ประมาณ สามสี่ อาทิตย์ค่ะ
อ๋อแหละฮะ
นาตาลี นาตาลีจ๊ะ
อ๋ออเมเลีย
คุณมาทำไม
ครับผมก็มาเยี่ยมนาตาลี
มาเยี่ยมทำไม
แม่คะ
แม่
ใช่ นาตาลีเป็นลูกฉัน
แล้ว แล้วพ่อเขาล่ะ
คุณจะอยากรู้ไปทำไมว่าใครเป็นพ่อ ในเมื่อที่ผ่านมาคุณก็ไม่เคยสนใจว่าฉันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้น นาตาลีจะเป็นลูกใครมันก็ไม่สำคัญสำหรับคุณหรอก คุณกลับไปซะเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียมาเรีย ผมอยากรู้ว่า นาตาลีเนี่ย เขาเป็นลูกผมหรือเปล่า ฮะ
ก็ฉันบอกแล้วไง ว่านาตาลีจะเป็นลูกใครมันไม่สำคัญสำหรับคุณ
ผมอยากรู้ว่าเขาเป็นลูกผมใช่ไหม ฮะ
ใช่ เขาเป็นลูกคุณ ลูกที่คุณไม่เคยเหลียวแลมาตลอดยี่สิบปี เป็นไง พอคุณรู้อย่างนี้แล้วคุณรู้สึกดีใจหรือว่าเสียใจขึ้นมาบ้างไหม
ผมไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยนะ ผมไม่เคยรู้ว่าคุณมีลูกนะอเมเลีย
คุณจะรู้ได้ยังไงล่ะ ในเมื่อคุณกลับไปบ้านคุณ แล้วคุณก็ไม่เคยติดต่อกลับมาหาฉันอีกเลย
ผม ผมขอโทษ
คุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ฉันไม่อยากฟัง เรื่องระหว่างเราสองคนมันจบไปนานละ แล้วฉันเองก็ไม่อยากให้คุณจะมายุ่งเกี่ยวหรือว่าวุ่นวายกับนาตาลี หมดธุระของคุณแล้ว เชิญคุณกลับไปได้
เออแต่ว่าผม
เชิญคุณกลับไปได้
พ่อไม่รู้จะพูดยังไงนะที่มันจะดีกว่าคำว่า อืมพ่อขอโทษ มันถึงจะ ทดแทนกับความผิดของพ่อทั้งหมด ที่ทำมาในชีวิตนี้ อย่างไรก็ตามนะ พ่ออยากให้หนูรู้ว่า พ่อดีใจ ที่หนูเป็นลูกพ่อ
อย่าร้องไห้เลยลูก ถึงแม้ว่าจะมีเขาหรือไม่มี มันก็มีค่าเท่ากันสำหรับเราอยู่แล้ว
เป็นไงคะ นาตาลีอาการหนักหรือไง คุณถึงขั้นมาดื่มบรั่นดีอยู่อย่างเงี้ย <laughs> เด็กสาวก็อย่างนี้แหละค่ะ เจ็บนิดเจ็บหน่อยก็ทำเป็นอาการหนัก ไม่เชื่อพรุ่งนี้คุณลองไปเยี่ยมดูสิคะ บางทีอาการอาจจะดีขึ้นก็ได้
นี่คุณอนง ผมไม่นึกเลยว่าคนที่มีการศึกษาอย่างคุณเนี่ยจะมีความคิดต่ำๆแบบนี้
อ๋อ พูดแทงใจดำเข้าน่ะสิคะ ถึงได้อารมณ์เสีย ทำไมคะ หรือว่ามีเด็กหนุ่มคนอื่นๆเข้ามาเยี่ยมตัดหน้า ก็เลยอารมณ์เสียมาพานกับคนในบ้าน
นี่หยุดพอทีนะ จะมากแล้วนะ
ก็เลยไม่จริงล่ะ คุณไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน ตั้งแต่มารับงานที่เนี่ย คุณก็เปลี่ยนไป
ผมเปลี่ยนไปยังไง
นี่คุณไม่รู้ตัวเองเลยเหรอ วันวันหนึ่งพอทำงานกลับมา คุณก็นั่งซึมฟังแต่ซีดีที่เด็กคนนั้นให้มา คุณมีอะไรลึกซึ้งกับเด็กคนนั้นมากนักเหรอ
นี่คุณจะบ้าไปแล้วเหรอ
คุณน่ะสิบ้า บ้าเด็กคนนั้นจะลืมว่าฉันเป็นเมียคุณอยู่ ฉันเห็นนะตั้งแต่วันงานที่สถานทูต คุณสนิทสนมกับเด็กคนนั้นจนออกนอกหน้า ใครเห็นใครก็รู้ว่าคุณคิดยังไง
ใช่ ผมรักเด็กผู้หญิงคนนั้น คุณรู้ไหม เด็กคนนั้นเป็นใคร เขาเป็นลูกสาวผมคุณได้ยินไหมเขาเป็นลูกสาวผม
นี่คุณพูดอะไรอ่ะ
นาตาลีเป็นลูกสาวผม ผมเองก็เพิ่งรู้ ตอนที่ผมมาเรียนหนังสือที่นี่ ผมมีคนรักอยู่คนหนึ่ง แต่คุณแม่ผมไม่ชอบเธอ คุณแม่ผมกีดกัน ไม่ยอมให้เราแต่งงานกัน พอผมเรียนจบ คุณแม่ผมก็มารับผมกลับทันที แล้วก็ไม่ยอมให้ผม มาที่นี่อีก แต่เราก็ ไม่มีโอกาสติดต่อกันอีกเลย แล้วเธอก็ไม่เคยบอกเลยว่า เธอกำลังจะมีลูก
แล้วผู้หญิงคนนั้นคือใคร
เธอชื่ออเมเลีย คุณจำผู้หญิง คนที่อยู่ในร้านอาหารกับบาโดได้ไหม
แต่คุณไม่เคยบอกฉัน
เพราะผมคิดว่า เรื่องระหว่างผมกับเขานั้นมันจบไปแล้ว
ตอนนี้คุณรู้ว่าคุณมีลูกกับเขา คุณจะทำยังไงต่อไป
คุณจะอยากรู้ไปทำไมว่าใครเป็นพ่อ ในเมื่อที่ผ่านมาคุณก็ไม่เคยสนใจว่าฉันจะเป็นยังไง